ไม่ค่อยถ่ายรูป
สวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันนี้พามาชมปลาวาฬ LED ปี 2019 นะครับผม ตัวนี้ ของกระผมเอง เป็น สเต็ป เดิมๆครับ อัพจาก 52.2 เป็น 54.00 ก็แคมเดิมครับ แคมเดิม ท่อเคแมน โช้ค YSS ยืมของเพื่อนมา นาฬิกาเราก็ยืม หน้าปัดเรือนไม้ เป็นไฟสองสี อันนี้ใส่หลอดไฟคนละสีครับ นี่ด้านล่างสีแดงครับ น้ำมันสีฟ้า ไฟ ผ่าหมากสวิตช์อยู่นี่ ทำที่เชียงราย ครับผมรถคันนี้ใช้มาประมาณ1 ปีกว่าๆนะครับผม แล้วก็ท่อ วัยรุ่นลาซาด้าครับ ท่อคีแมน ผ่าหมก ไม่ลั่น เพราะตำรวจเชียงของ เน้นเหลือเกิน ครับผมวันนี้เรามาฟังเสียงกันนะครับผมเดิมๆครับรถใช้งานครับไปออกทริป นี่ครับท่อเคแมนทั้งใบเลยนะครับ ราคา 700 บาทรวมค่าส่ง วัยรุ่นหาดใหญ่ แต่มาอยู่เชียงรายอำเภอเชียงของนะครับผม LED ปลาวานไม่ใช่ปลาวานผมเรียกว่าฉลาม LED นะครับผมตัดสติกเกอร์เองทำเองหมดเลยนะครับ คันนี้ก็ เปลี่ยนด้องเป็นบันไซ Made in Thailand สติกเกอร์สายการบิน FI เหมือนเดิมครับเดิมๆทุกอย่าง อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม นี่ครับ มาอยู่เชียงของ แต่ที่จะเป็นสิงห์เชียงรายไม่มีครับป้ายบุรีรัมย์ครับผม ครับผม ก็ขอบคุณครับผมสำหรับ LED โซนเชียงของฝากรุ่นพี่ด้วยนะครับผมอยู่โซนไหนก็ เม้นกันมานะครับผมขอบคุณมากครับ